ครับวันนี้อยู่ในช่องเกมเกมพาเพลินนะครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมารีวิว รถนะครับ รถคันหนึ่ง นี่เลยนะครับ Honda Dream Dream ร้อย มีจะโม้นะครับโอ้ Dream เป็นรถ Dream ครับ Dream คุรุสภานะครับ จะมารีวิวนะครับ ก็รถคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นรถแบบขับเล่นแถวบ้านนอกครับชนบท แถวหมู่บ้านครับ ไม้ก็ไม้เดิมนะครับ แต่ไม่ได้ต่อนะครับเอาออกได้ด้วย ใส่ใส่รองครับ ใส่ไว้เท่ๆถ้าเอาออกก็ มันก็เท่อีกแบบนะครับ จะใส่ไว้ดีกว่า ใส่หล่อเพื่อความหล่อเท่กว่าเดิมนะครับ นี่ โช้คนะครับ โช้คก็ใช้โช้คเดิมของมัน ที่มาจากโรงงานนะครับ ใช้มานาน ล้อเป็นแบบล้อใส่ของ ของยางวิบากเล็กน้อยนะครับ ท่อเป็นท่อ ผมไม่รู้นะครับ ท่ออะไรน่าจะเป็นท่อหมกมั้งครับ ท่อยาว มี พักเท้าเบรก ที่ใส่หัวเทียนเครื่อง เครื่องนี้เป็นเครื่องคัสตอกนะครับ เป็นเครื่องคัสตอก มีสามเกียร์ แล้วก็คาบู คาบูก็ใช้ของคัสตอกเหมือนกัน สั่งมาจาก Lazada สี่ร้อย กว่า ก็ไม่มีอะไรมาก ก็กรองครับ กรองอากาศ ก็ไคลแม็กเลยครับ นี่โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าไม่ใช่ของมันนะครับ เป็นของ เวฟหรือดีม ตัวไหนสักตัวนะครับ แปลงใส่เอา มันก็เลยเหมือนโหลดต่ำหน่อย ขับก็เท่อยู่ ขับตรงถนน ไฟก็ประมาณนี้นะครับ ดูอีกมุมอะ Honda Honda นะครับ ก็ ที่สับเกียร์ก็เปลี่ยนนะครับ ตัวเก่านี้พังละ สนิม ไอ้มันเสียแล้วนะครับ มันหัก มันงอแล้วก็เปลี่ยนเอาของเวฟมาใส่ ของดีมันไม่มีนะครับที่ร้านไปเอา ขาตั้ง ขาตั้งก็ไม่ค่อยดีแล้ว ก็เลยใส่ขาตั้งคู่ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ล้อประมาณนี้เลย พักเท้าหลัง เอาลองมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าจะเป็นไงไปดูกันเลย สับเครื่องนะลองขับ นี่ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาดูรถนะครับ รถ เก่าๆอยู่นู่น ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มารับชมรายการนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกด ปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีแล้ว สวัสดี